สวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทย สิบสาม เมษายนปีใหม่ไทย ผู้ใหญ่จะให้โชคคุณหรือเปล่า ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ สับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักข้อความมาขอจองคิวกันก่อนมาดูกันค่ะว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชคให้ลาภอะไรกับคุณบ้างในวันปีใหม่ไทยวันผู้สูงอายุในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้นะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห ต้องบอกเลยดูเหมือนว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณไปกราบมาในช่วงวันสงกรานต์นะวันปีวันปีใหม่ไทยเนี่ยนะคะมีเกณฑ์เหลือเกินว่าท่านมี sixth sense มีสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่างฟังให้ดีนะคะสังเกตให้ดีต้องบอกเลยนะคะดูเหมือนกับว่าท่านจะให้โชคให้ลาภอะไรบางอย่างกับคุณดูจากพลังงานมี sense มีสัมผัสพิเศษไม่แน่ใจคุณไปไหว้ใครบ้างนะแต่ดูมี sense มีสัมผัสพิเศษนะเขาจะให้โชคลาภอะไรกับคุณขอดูพลังงานหน่อยค่ะโอ้โห ต้องบอกเลยการเงินการเงินมารัวๆเออผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชคให้ลาภ ในเรื่องของเงินเรื่องของทองนะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนามีโอกาสสมปองในเรื่องของการเงินมากๆเลยมีโชคมีลาภเป็นการเงินที่โดดเด่นมากๆต้องบอกเลยนะว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะสิบสามเมษายนปีใหม่ไทยนะรวมไปถึงวันผู้สูงอายุใครไปกราบไหว้นะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ดีที่เคารพรักนับถือก็ดีหรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วแต่ดูเหมือนว่าท่านจะมี sixth sense มีสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่างแล้วท่านอาจจะประทานนะพรดีๆมอบพรดีๆให้กับคุณแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้โชคได้ลาภแบบก้อนใหญ่ด้วยนะเออนะได้ลาภก้อนโตได้ลาภก้อนใหญ่ในช่วงสงกรานต์นี้นะหรือเมษายนนี้มีโอกาสมีโชคมีลาภหลั่งไหลไหลมาเทมาหรือมีโอกาสว่าพรนะที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้มานะที่ท่านอวยพรให้กับคุณนะต้องบอกว่าความกตัญญูมันส่งผลเนอะ ความกตัญญูรู้คุณมันส่งผลให้คุณได้รับสิ่งดีๆตามคำอวยพรของผู้หลักผู้ใหญ่นะะขอให้รวยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีความ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค้าขายก็เจริญรุ่งโรจน์รุ่งเรืองขายก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่ามีเงินไหลกองมีทองไหลมานะคำอวยพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะเป็นจริงนะเออต้องบอกว่าอย่างนี้เลยมีโอกาสร่ำรวยมากคนที่เลื่อนฟีดมาจากคลิปนี้ยินดีด้วยนะคะ